ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ในประเทศญี่ปุ่น การเข้าคิวการรอคิวสงสัยจะเป็นประเพณีแล้ว ทุกที่เหมือนกันจะไปที่ท่องเที่ยวหรือไปรถเมล์รถบัสข้ามถนน ต้องรอคิวเป็นระเบียบเรียบร้อย สงสัยเขาเคารพกฎหมายครับ กฎหมายคงจะเข้มแข็ง ถ้าไฟแดงใครฝืนนี่ก็จะ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแหละ เพราะเขารอคิวกันเป็นคิวแถวเลยครับ นี่ก็เหมือนกันครับ กว่าจะได้คิวขึ้นยอดเขาไปดูฟูจิก็ เหนื่อย เหนื่อยเอาการครับ แต่ก็ต้องทนครับ เพราะมาบ้านเขาต้อง ทุกอย่างต้องตามเขาไป เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
跟那个什么很像啊，
พอ
跟那个
ขึ้นมาเสร็จก็ อากาศไม่เป็นใจครับ
可以站20个
เมฆมืดครึ้มทำท่าเหมือนฝนจะตกบางทีก็หยดมา พรำๆนิดๆหน่อยๆเอาแสดงว่าวันนี้มาดูแต่วิวนะครับไอ้ที่เห็น ขาวๆ เป็นทิวเป็นแถวเป็น จุดๆหย่อมๆนั่นที่ตอนขึ้นมานั่นไม่ใช่เห็ดนะครับเป็นหิมะครับ หิมะไอ้ตรงที่มันหนามันก็ยังไม่ละลายครับมันยังเต็มอยู่เลย เอาวันนี้ก็ดู บรรยากาศ ฟูจิ ไปพลางๆก่อน พอสมควรแก่เวลาก็ เข้าแถวนะครับเข้าคิวลง กระเช้าเหมือนเดิมนะครับ ว่าจะรีบไป ดูสถานีต่อไปนะครับที่แห่งใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ จะขึ้นก็เข้าแถวเป็นระเบียบครับจะลงก็เหมือนกันนะครับเข้าคิวเข้าแถวนะครับ เมืองญี่ปุ่นเขาเป็นเมือง ระดับ ที่พัฒนาแล้วจริงๆครับไปเห็นกับตามาแล้วครับ มาชมสถานีรถไฟฟูจิครับ สงสัยจะวุ่นวายแบบนี้กันทั้งปีทั้งชาตินะครับ เพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวจริงๆนะครับ แน่นตลอดเวลาทั้งรถมารับมาส่งทั้งรถไฟวิ่งเข้าวิ่งออกครับ บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างที่เห็นนี่ เอามาให้ชมเลย แต่ว่าเขามีระเบียบเรียบร้อยกันทุกผู้ทุกคนนะครับ น่ายกย่องจริงๆ สมกับที่เป็นเมืองพัฒนาแล้วนะครับ ก่อนจากลาภูเขาไฟฟูจิก็จะมีมุมสวยๆแจ่มๆ ทำให้คิดถึงตึงใจอยู่ ไปอีกนานคงไม่รู้ลืมนะครับ ภูเขาไฟฟูจิมุมสวยๆก็มีให้แอบดูนะครับ โดยถ่ายมาจากโรงแรมนะครับ โรงแรมที่พักนะครับ กำลัง กินอาหารเช้าก็เลยเห็นมุมสวยๆก็เลยเก็บภาพมาฝากนะครับ สวัสดี